ปาฏิหาริย์ยอดมนุษย์วัย สิบสาม ปี ว่ายน้ำฝ่าทะเล สี่ กิโลเมตร เพื่อช่วยชีวิตครอบครัว เขามีชื่อว่า AustinAppelbee เป็นเด็กชายชาวออสเตรเลีย ผู้ถูกขนานนามจากสื่อทั่วโลกว่าเป็นยอดมนุษย์ในวัย สิบสาม ปี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย บริเวณอ่าวจีโอกราฟ ใกล้ชายหาดควินตาลูป เมืองบัสเซตัน วันนั้นออสตินออกมาพักผ่อนกับครอบครัว ประกอบด้วยคุณแม่วัย สี่สิบเจ็ด ปี น้องชายวัย สิบสอง ปี และน้องสาววัย แปด ปี ครอบครัวยืมอุปกรณ์จากโรงแรมได้แก่เรือคายักเป่าลมหนึ่งลำ paddle board สองแผ่น และทุกคนตั้งใจว่าจะพายไปเล่นน้ำเพียงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงและกลับเข้าฝั่ง ด้วยเหตุนี้แม่ของออสตินจึงวางโทรศัพท์มือถือ น้ำดื่มและอาหารไว้บนเก้าอี้ที่ชายหาด แต่กระแสลมในทะเลเริ่มรุนแรงขึ้น คลื่นเริ่มเปลี่ยนทิศและพัดพาครอบครัวแอปเปิลบีออกห่างจากชายฝั่งไปเรื่อยๆ พวกเขาพยายามควบคุมทิศทาง พยายามพายกลับเข้าฝั่งแต่ไม่สามารถต้านทานแรงลมได้ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เรือและ paddle board ถูกพัดออกไปไกลกว่า สี่ กิโลเมตร สถานการณ์เริ่มเลวร้าย และพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน แม่ของออสตินตัดสินใจให้ลูกคนเล็กลอยคออยู่กับเธอ ขณะที่ให้ออสติน ซึ่งเป็นลูกชายคนโตและแข็งแรงที่สุดในกลุ่ม พายเรือคายักกลับเข้าฝั่งเพื่อไปขอความช่วยเหลือ เมื่อออสตินเริ่มพายเรือ คลื่นในทะเลกลับรุนแรงอย่างมาก เวลาผ่านไปกว่า สอง ชั่วโมง เขาพายเรือได้เล็กน้อย และเรือเริ่มมีน้ำซึมเข้าไป ออสตินเล่าว่าเขารู้ดีว่าระยะทางยังอีกไกลมาก และถ้าหากยังฝืนใช้เรือคายักต่อไป โอกาสรอดแทบไม่มี ในวินาทีนั้นเอง ออสตินตัดสินใจทิ้งเรือคายักไว้ในทะเล และว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง ออสตินถอดเสื้อชูชีพออก เพราะเขารู้ว่าถ้าหากยังสวมไว้แรงต้านน้ำอาจทำให้เขาไม่ถึงฝั่ง เขาเริ่มว่ายน้ำตัวเปล่าอยู่กลางทะเลที่เต็มไปด้วยคลื่นลม และเป็นพื้นที่ที่มีรายงานว่าพบฉลามอยู่เป็นประจำ เขาใช้ทักษะการว่ายน้ำสลับกัน ท่ากรรเชียง ท่ากบ และท่าฟรีสไตล์ ต่อเนื่องอย่างไม่หยุดพัก ออสตินว่ายน้ำนานถึง สี่ ชั่วโมง ฝ่าคลื่นลมแรงและน้ำทะเลที่เย็นจัด รวมระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร ในที่สุดเขาก็ขึ้นฝั่งได้สำเร็จ แต่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน ไม่มีบ้านคน ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ออสตินต้องฝืนเดินต่อไปอีก สอง กิโล จนพบโทรศัพท์ของแม่ที่วางทิ้งไว้ตั้งแต่เช้า และเขารีบโทรแจ้งเหตุทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็เริ่มปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ จนกระทั่งเวลาประมาณ สองทุ่มสามสิบนาที ก็พบแม่วัย สี่สิบเจ็ด ปี พร้อมลูกชายวัย สิบสอง และลูกสาววัย แปด ปี ลอยคออยู่กลางทะเล ห่างจากชายฝั่งไปประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร โชคดีที่ทุกคนสวมเสื้อชูชีพ และสามารถประคองชีวิตไว้ได้ จนทีมกู้ภัยเข้าช่วยเหลืออย่างปลอดภัย เหตุการณ์ทั้งหมดใช้เวลานานกว่า สิบ ชั่วโมง แต่ทุกคนรอดชีวิตอย่างปลอดภัย ราวกับปาฏิหาริย์